มีคนพูดว่าตับมีความสำคัญมาก แล้วก็ตอนนี้มีคนเป็นห่วงตับของตัวเองเยอะมาก อยากให้คุณหมอพาพวกเราไปรู้จักกับตับว่ามันมีความสำคัญยังไง มันมีหน้าที่อะไรอยู่ในร่างกายของเรา
ต้องบอกว่าถ้าไม่ลำเอียงนะ
ครับ
ตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆๆเกือบจะมากที่สุดเลย
อืม ประเภทระดับเดียวกับสมองและหัวใจอะไรอย่างนี้เลยไหมฮะประมาณนั้น
ใช่ใช่ ครับเพราะว่ามันมีหน้าที่ที่ตอบสนองเอ่อความต้องการของร่างกายเราเนี่ยมากกว่าห้าร้อยชนิด
โอ้โห
แบ่ง
เหรอฮะ
แบ่งเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆนะคือกรุ๊ปสร้างมันจะสร้างสิ่งที่ร่างกายต้องการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภูมิต้านทานเป็นโปรตีนเริ่มต้น
ครับ อ่า ครับ
เป็นสารวัตถุดิบที่เป็นส่วนประกอบของร่างกายเกือบทั้งหมดเลย
อ่า
สร้างจากตับเรา
อ่าฮะ
ในแง่ของการปกป้องตัวเราเนี่ยมันมีหน้าที่ขจัดของเสียขจัดสารพิษทำลายให้ด้วย
ทำลายให้ด้วย อ่า
แล้วก็มีหน้าที่ในการเป็น organizer จัดการความสมดุล
เดี๋ยวไอ้ฝั่งทำลายนิดนึง เหมือนแบบที่บอกคนดื่มแอลกอฮอล์เข้าไป
ฮะ
ตับเนี่ยเป็นตัวที่ต้องไปทำลายมันออกอะไรเงี้ย
มันต้องเปลี่ยนแอลกอฮอล์ให้เป็นน้ำ
อ๋อ
กับน้ำตาลให้เป็นพลังงาน
อ๋อ
เพราะแอลกอฮอล์เป็นพิษ
ฮะ
หรือเรารับประทานโปรตีนเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดแอมโมเนียขึ้นแอมโมเนียเป็นพิษ
อ่า
ตับต้องเปลี่ยนแอมโมเนียเป็นยูเรีย
อ่า
อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ
ฮะ
หน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของตับหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าตับเป็นอะไรไปเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยอายุสั้น
ฮะ อืม
แล้วก็เสียชีวิตเร็วมาก
มี มี มีโรคเกี่ยวกับตับเยอะมากจนถึงเสียชีวิตใช่ไหม
ฮะ ที่ฮิตสุดตอนนี้เสียชีวิตมากที่สุดก็คือมะเร็งตับ
เยอะกว่ามะเร็งอย่างอื่นไหมฮะตอนนี้
เป็นเบอร์หนึ่งเป็นมะเร็ง
อันดับหนึ่ง
อันดับเพราะฉะนั้นตับเนี่ยจึงถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญมาก
ครับ
ที่จะทำให้เรามีสุขภาพดีหรืออ่อนแอครับ
ผมรู้แค่ว่ามันอยู่ชายโครงหลังซี่โครงด้านขวามีขนาดใหญ่มาก
ครับ
มีคนเคยบอกว่าต่อให้ตับคุณเริ่มเสียไปแล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่ดูแลใช่ไหม
ฮะ
มันจะไม่ยอมแสดงอาการเพราะมันแข็งแรง
ครับ
มัน มัน ตอนคุณมีอาการเนี่ย อาจจะสายเกินไปแล้ว เป็นความจริงไหมครับประมาณนั้น
ถูกถูกต้องเลยฮะ
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าตับของมนุษย์เนี่ยมีสองกลีบ
ฮะ
กลีบขวาเนี่ยใหญ่มาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
กลีบซ้ายเนี่ยมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คุณดูสามารถตัด ตับกลีบฝาออกทั้งกลีบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ โดยไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพถ้าตับกลีบซ้ายคุณ
เฮ้ย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังดีอยู่นะ
อ๋อ
แสดงนั่นแสดงว่ากว่าคุณจะรู้สึกเจ็บป่วยจากตับเสื่อมเนี่ยมันเสื่อมไปเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
พวกนี้เราใช้ spare part หมดเลย
นี่นี่แปลว่าเราต้องดูแลเลยนะเนี่ยเพราะถ้าใช้แบบเฮ้ยเกิดอาการแล้วนี่เรื่องใหญ่แล้ว
เราใช้ แสดงว่าคนที่มีอาการที่ตับเนี่ยคุณใช้อะไรหมดแล้ว spare part แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณใช้ไปหมดแล้ว
ครับ
ช้าเกินไป
ได้ยินคำว่าตับ แล้วมีคำว่าตับอ่อน
ฮะ ฮะ
อันเดียวกันไหมครับ
ตับอ่อนเนี่ยเป็นอีกอวัยวะหนึ่งอยู่ด้านซ้าย
อีกอวัยวะ
อยู่ อยู่ด้านหลังกระเพาะแต่ว่าตับกับตับอ่อนเนี่ยมันมีส่วนเชื่อมกันด้วยท่อน้ำดี
โอเค
ซึ่ง ตับจะขับน้ำดี
ครับ
ส่วนตับอ่อนขับน้ำย่อยแล้วก็มารวมกันตรงท่อก่อนที่ออกที่ลำไส้เล็ก
อ่า
มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่ครับ
คือทำงานร่วมกัน แต่เป็นคนละอวัยวะ
ใช่แต่ว่าหน้าที่ของตับอ่อนที่โดดเด่นเลยนะฮะก็คือคุมน้ำตาลที่ถ้ามันเสื่อมเราเรียกว่าโรคเบาหวาน
ฮะ อ๋อ
อ่า
โอเคโรคเบาหวานก็คือภาวะตับอ่อนเสื่อมชนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไอ้โรคที่เกี่ยวกับตับตับแข็งไขมันพอกตับตับเสื่อมมะเร็งตับเอ่อหรือตับอักเสบ
อันนี้คือตับลิเวอร์
อันนี้คือตับลิเวอร์ไม่ใช่ตับอ่อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
และก็คือสาเหตุเยอะที่สุดคือเกิดกับตับ
ใช่
ลิเวอร์นี่แหละ
ที่มันเยอะเพราะว่ามันมีหน้าที่เยอะ
อ่า
และที่มันสำคัญเพราะว่าเมื่อมันเกิดความเสียหายขึ้นเนี่ยเราเสียชีวิตในเวลารวดเร็ว